วันนี้เอาออกมาข้างนอกเลยนะครับ เป็นรถไฟฟ้ายอดฮิตของเต็นท์เรานะครับ บอกเลยว่าใครหารถไฟฟ้าออกฟรีดาวน์นะครับ แล้วได้สภาพป้ายแดงนะ ต้องมาจบที่ผมเลยคันนี้เลย MG4 นะครับ wall charge สายชาร์จประกันชั้น 1 ครบนะ ไมล์เดินทางไป 30 กว่าโลเท่านั้น ดีไซน์ไฟท้ายเขาก็จะเป็นคันสมัยอย่างนี้นะครับให้ความโฉบเฉี่ยวนะครับ สปอยเลอร์นะไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้ารุ่นตัวดีไม่มีนะ นี่ตัวท็อปตัว X มีให้นะครับพวงมาลัยตัวนี้ก็ให้มาครบแล้วนะครับ multifunction adaptive cruise control มีจอบอกเรือนไมล์ตรงนี้นะครับ ตั้งค่าระยะเตือนกันชนด้านหน้าได้อะไรกล้อง 360 ก็มีให้ถอยจอดได้ง่ายนะครับ 60 สตางค์ต่อกิโลลิตรถือว่าถูกมากๆชาร์จที่บ้านคืนนึงก็เต็มแล้ว แต่ของเราโจทย์หลักนะครับ ใครอยากได้รถเร็วรถเลยไม่ต้องรอคิว หรือไม่ต้องใช้เงินออกรถเยอะมาจบที่ผมได้ พร้อมดอกเบี้ยพิเศษ 2.997 ปีออกได้ทุกอาชีพนะครับ ที่สำคัญใช้เงินออกรถน้อย เพราะว่าเริ่มโดยที่ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลย แล้วราคาถูกกว่าป้ายแดงไป 70,000 แน่นอนนะครับ เป็นตัว X ตัวท็อปด้วย ถ้าใครอยากได้นะครับ ออกง่ายออกเร็วไม่ต้องใช้เงินออกรถมาจบที่ผมได้คันนี้เลยนะครับ
pcccar รถสวย ไลน์แอท @pcccar
สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วคิวคอนเฟิร์มนะครับที่รถมือ 2 รถสวย PC คาราชพฤกษ์นะครับวันนี้มาอยู่กับรถยอดฮิตง่ายรถตลาดของร้านเราเลยเป็นรถไฟฟ้านั่นเองนะครับอยู่กับคันนี้เลย MG4 ของเรานะครับบอกเลยว่าได้ความสปอร์ตได้เรื่องการขับขี่ขับล้อหลังช่วงล่างนี่หนึบอย่างแน่นอนนะครับถ้าใครนะครับไปออกป้ายแดงแล้วต้องใช้เงินออกรถเยอะนะครับ มาหาผมได้นะเริ่มฟรีดาวน์นะครับแล้วบอกเลยคันนี้ถูกกว่าป้ายแดงไป 6-7 หมื่นแน่นอนเป็นตัว X ตัวท็อปนะราคา 920,000 เท่านั้น ถือว่าถูกมากๆนะครับ ไมล์เดินทางไป 30 กว่าโล ได้ทุกอย่างประกันแบต 8 ปีครบเหมือนกันหมดป.1 มีให้แล้วนะครับ คันนี้เราจะไม่แกะอะไรมากนะ เพราะว่าเป็นรถสภาพป้ายแดงนะ ดูโดยรอบเลยนะครับ ใหม่มากๆนะคันนี้นะครับ ตัวนี้ก็ได้กล้อง 360 รอบคันอยู่แล้วนะครับ ใครศึกษามาแล้วจะรู้อยู่แล้วนะครับ มีใบสปอร์ตอยู่แล้วนะครับคันนี้นะครับ บอกเลยว่า เอาง่ายเทคโนโลยีเขาใหม่มากๆเขาเรียกนะพกกุญแจเข้าไปนั่งเนี่ยเหยียบเบรกครั้งเดียวรถสตาร์ทติดเองเลย ถือว่าตอบโจทย์มากล็อกรถรถดับอีกโอ้โห คือว่าเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้แล้วข้อดีของเขาคือประหยัดต่อภาษีก็ถูกน้ำมันเครื่องก็ไม่ต้องถ่ายนะครับ ประหยัดค่าน้ำมันไปใครใช้น้ำมันอยู่เดือนหนึ่ง20,000เหลือ 2,000 ถือว่าประหยัดสุดๆเลยนะ บอกให้นะครับ ไม่ต้องแกะเม็ดองเม็ดอาร์คเลยคันนี้ถุงหุ้มครบนะเบาะไฟฟ้านะครับ ภายในนี่สะอาดสะอ้านใหม่อย่างแน่นอนนะครับนี่ดูห้องผู้โดยสารนี่ให้ดูแบบรอบคันกันก่อนนะครับ บอกเลยว่าน่าใช้งานมากคันนี้นะครับ ได้ทั้งความสปอร์ตวัยรุ่นน่าจะชอบกันเยอะนะครับ ดีไซน์ไฟท้ายเขาก็จะเป็นคันสมัยอย่างนี้นะครับให้ความโฉบเฉี่ยวนะครับ สปอยเลอร์นะครับไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้ารุ่นตัวดีไม่มีนะนี่ตัวท็อปตัว X มีให้นะครับ จะมีระบบ iSmart อีกคำสั่งเสียงเล่นกับ MG ได้เลยสไตล์รถ MG ของเขาจะมีเกือบทุกคันนะครับถ้าเป็นรุ่นตัวท็อปๆจะได้ระบบ iSmart นะครับ wall charge สายชาร์จฉุกเฉินมีให้ครบนะครับ ชุดปะยางฉุกเฉินมีให้แล้วนะก็ตอบโจทย์สำหรับ ท่านที่เป็นผู้หญิงเวลายางรั่วยางซึมก็แค่สูบลมเข้าไปมันจะไปอุดรอยรั่วดีกว่าเป็นยางอะไหล่เราต้องดึงแม่แรงขึ้นอันนั้นลำบากกว่าอันนี้สบายกว่าเยอะเลยนะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับบอกเลยว่า ใหม่มากๆนี่ให้ดูแค่ภายนอกเราไม่ต้องแกะเม็ดอาร์คเลยนะครับเพราะว่าไม่เดินทางไปกับ30 โลเท่านั้นก็คือรถป้ายแดงเลยสภาพป้ายแดงเลย ถุงถึงยังไม่ได้แกะเลยนะครับ แต่ของเราโจทย์หลักนะครับใครอยากได้รถเร็วรถเลยไม่ต้องรอคิวหรือไม่ต้องใช้เงินออกรถเยอะมาจบที่ผมได้ดอกเบี้ย7 ปีเราถูกมากนะครับ 2.99 นะ หมดเขตนะครับ น่าจะ15นี้แหละน่าจะสุดท้ายแล้วนะครับถ้าใครอยากได้นะเหลือ2คันสุดท้ายนะครับมาจบได้เดี๋ยวไปดูออปชั่นภายในกันนะครับ เราก็มาอยู่ภายในรถของเจ้า MG4 นะครับบอกเลยว่าดีไซน์ทันสมัยสไตล์รถเขาเลยของรถไฟฟ้านะครับส่วนเขาเรียกนะรายละเอียดหลักๆคันนี้จะเล่นผ่านจอหมดเลยเขาจะมีจอมาให้นะครับไม่จะเป็นเรื่องเปอร์เซ็นต์แบตก็ดูผ่านจอตัวนี้ได้ Navigator ก็อยู่ตรงนี้นะครับสภาพอากาศปรับแอร์ปรับได้หมดหรือจะใช้ iSmart กดที่พวงมาลัยก็ได้นะครับแล้วแต่คนชอบนะครับอันนี้ก็จะเชื่อม USB ได้ดูหนังฟังเพลง AUX Bluetooth ได้หมดเลยมีเชื่อมสัญญาณเน็ตได้ 4G เห็นปะเชื่อมสัญญาณเน็ตได้ด้วยก็คือตอบโจทย์ทุกการใช้งานเลยกล้อง360ก็มีให้ถอยจอดได้ง่ายนะครับก็เหมาะกับเป็นรถคันสมัยอีกคันหนึ่งเลยที่น่าใช้นะครับถอยจอดก็ใครเพิ่งหัดขับรถก็ถอยจอดได้ง่าย360แล้วดูรอบคันอยู่แล้วเซ็นเซอร์แล้วตัวนี้ก็จะได้เกียร์แบบนี้นะครับเป็นเกียร์คันสมัยเป็นเกียร์กระปุกรถไฟฟ้าของ MG ก็จะดีไซน์แบบนี้นะ RND ใช้งานได้ง่ายกดตัว P ก็จะเข้าแบบล็อกล้ออะไรอย่างนี้เบรกมือไฟฟ้าก็เป็นเบรกมือไฟฟ้าเรียบร้อยเพราะเป็นรถไฟฟ้าต้องเบรกมือไฟฟ้าอยู่แล้วนะคันนี้นะครับ ช่องเสียบ USB power outlet ก็อยู่ให้ข้างล่างนี้นะชาร์จแบตได้ช่องเก็บของก็มีให้นะครับก็เป็นดีไซน์รถแบบอวกาศนิดนึงอ่ะเป็นรถทันสมัยนะครับก็อย่างที่บอกนั่งแล้วสตาร์ทเลยคันนี้พกกุญแจมาเหยียบเบรกสตาร์ทได้เลยไม่มีปุ่ม push start ก็คือแล้วเวลาล็อกรถแบบว่าดับรถอ่ะเราก็ออกไปข้างนอกล็อกรถรถก็ดับเลยก็ถือว่าตอบโจทย์ทุกการใช้งานใช้งานได้ง่ายมากนะครับพวงมาลัยตัวนี้ก็ให้มาครบแล้วนะครับ multifunction adaptive cruise control มีจอบอกเรือนไมล์ตรงนี้นะครับตั้งค่าระยะเตือนกันชนด้านหน้าได้อะไรระบบปลอดภัยการลื่นไถล AR เบรก ABS ก็มีให้แล้วนะครับ ก็ถือว่าคันนี้นะครับได้ไปได้ทั้งความประหยัดความปลอดภัยนะครับแต่ส่วนหลักๆคนที่เอาไปใช้กันก็จะเรื่องความประหยัดนี่เองนะครับเพราะว่าต่อภาษีก็หลักร้อยค่าน้ำมันถ่ายน้ำมันเครื่องก็ไม่ต้องเสียนะครับแล้วก็ถูกกว่าค่าน้ำมันสมมุติว่าใช้น้ำมันอยู่ 20,000 ก็เหลือแค่ 2,000 นะครับ60 สตางค์ต่อกิโลลิตรถือว่าถูกมากๆชาร์จที่บ้านคืนนึงก็เต็มแล้วนะครับหรือจะไปชาร์จข้างนอกออกต่างจังหวัดก็ใช้เวลา 15-20 นาทีก็เต็มก็ถือว่าใช้งานได้สะดวกสบายนะเพราะว่าสถานที่ชาร์จรถไฟฟ้าตอนนี้เยอะมากๆนะแต่โจทย์หลักเราอย่างที่บอกนะครับออกฟรีดาวได้นั่นเองนะครับเดี๋ยวไปดูห้องผู้โดยสารกันบ้างนะนั่งสบายแค่ไหนคันนี้ แล้วก็อยู่ภายห้องผู้โดยสารของเจ้า MG4 แล้วก็บอกเลยว่าใครหลายคนที่แบบกังวลเรื่องว่าแคบ ผมบอกเลยไม่แคบเลยเพราะผมสูง 170 นี่หัวไม่ติดเลย นั่งได้ถึง 3-4 คนเลยนะครับเบาะเนี่ยครับดีไซน์ก็สวยๆอย่างนี้เบาะพับได้ด้วยนะครับขนของได้อีกนะครับถ้าใครสนใจนะครับอยากได้คันนี้นะ มาจบได้อย่างที่บอกฟรีดาวน์ได้ที่ชาร์จแบตก็มีให้นะครับมี USB ข้างหลังให้เรียบร้อยนะครับ กระจกเป็นออโต้4บานด้วยนะครับก็ถือว่าตอบโจทย์ทุกการใช้งานนะครับคันนี้นะครับ วิ่งในเมืองก็ดีไปเช้าเย็นกลับไปทำงานก็ดีก็ประหยัดค่าน้ำมันให้ท่านไปนะครับเอามาผ่อนรถตัวมันเองได้นะครับเดี๋ยวไปดูราคาและโปรโมชั่นหน้ารถอีกรอบนะจ๊ะ จบการรีวิวไปแล้วนะครับ บอกเลยว่าไม่มีอะไรมากคันนี้บอกได้คำเดียวว่าใหม่มากนะครับแล้วก็บอกเลยว่าใครกำลังมีปัญหาไปออกป้ายแดงใช้เงินออกรถเยอะนะครับมาออกที่ผมนี่เริ่มต้นฟรีดาวน์แล้วทำส่วนลดจากราคาไป ลดไปกว่า 70,000 บาทนะครับถูกกว่าป้ายแดงแน่นอนนะครับแล้วดอกเบี้ย 7 ปีถูกกว่าแน่นอน 2.99 7 ปีอาจจะหมดเขตแค่ 15 นี้นะถ้าใครมีปัญหานะครับออกไม่ได้หรือแบบติดปัญหาอะไรทักกันเข้ามาได้เดี๋ยวเราจัดให้นะครับ ก็ตอบโจทย์เรื่องความประหยัดอย่างที่บอกต่อภาษีก็ถูกถ่ายน้ำมันเครื่องก็ไม่ต้องถ่ายนะครับเติมน้ำมันสมมุติท่านได้ขับน้ำมันอยู่ 20,000 เอามาใช้ไฟฟ้าคันนี้จะเหลือ 2,000 โดยทันทีถือว่าหายไปเยอะเอาค่าน้ำมันเนี่ยมาผ่อนรถของมันเองถือว่าตอบโจทย์มากๆนะถ้าใครสนใจก็ทักกันเข้ามานะครับเดี๋ยวทิ้งเบอร์ทิ้งไลน์ไว้ดูต่างจังหวัดก็เซ็นไฟแนนซ์ได้นะผมมีเคสหนึ่งอยู่ชัยภูมินะครับเขาก็เซ็นไฟแนนซ์แล้วก็มีบริการส่งรถให้นะครับบอกเลยว่าเซ็นอยู่ชัยภูมิไม่มาดูรถด้วยครับเซ็นแล้วก็รับกลับเลยอะครับคือไม่ได้รับกลับดิเขาเรียกว่าผมไปส่งให้ฟรีนะครับก็บอกเลยว่าเซ็นไฟแนนซ์ต่างจังหวัดไม่มีปัญหาเลยเซ็นฟรีทุกกรณีส่งให้ฟรีอีกนะครับหรืออยู่แถวนนทบุรีแล้วอยากมาลองรถมาดูรถมาดูได้นะมาเซ็นไฟแนนซ์ได้เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์กว่า 10 แห่งนะครับถ้าใครสนใจนะครับติดต่อเข้ามาก่อนจากไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปอยากให้รีวิวรถคันไหนก็คอมเมนต์มานะครับมีเบอร์มีไลน์แล้วนะครับกดเข้ามานะครับไลน์พระเจ้า MG4 ฟรีดาวน์ดอกเบี้ย 2.9 ถูกมากๆนะจ๊ะ